กราฟไฮเพอร์โบลามุมฉากนะ ไอตัวนี้มันจะเหมือนกับว่ามีเส้นกำกับแกนเป็นแกน x กับแกน y ไฮเพอร์โบลามุมฉากมันมีสองแบบ ก็คือไอแบบแรกคือถ้าคุณเรียนเรื่องไฮเพอร์โบลามาแล้วอ่ะนั่นคือหน้าตาของมัน แต่ไอแบบเนี้ยมันจะเป็นการหมุนแกนชนิดหนึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ x y เท่ากับ k อ่า ไอตัว k ตัวเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองประเด็น ถ้า k คุณอะมากกว่าศูนย์นะ หน้าตาคุณจะมีตรงนี้ นี่มันจะเฉียดเข้าใกล้อย่างเงี้ย นี่แกน x อันนี้แกน y นี่คือกราฟมันจะมีสองส่วน เปรียบเสมือนว่านี่เป็นเส้นกำกับแกน ถ้าคุณเรียนสูงขึ้นไปอ่ะ อันนี้เป็นการหมุนแกน เดี๋ยวคุณก็เรียน อันเนี้ย ให้รู้คร่าวๆเรื่องกราฟคร่าวๆไปก่อน หน้าตามันจะเฉียดเงี้ยฟึบฟึบเสร็จละ สังเกตว่าทำไมมันต้องอยู่ quadrant หนึ่งกับ quadrant สาม คุณลองนึกภาพถึง x กับ y นะ การที่ค่าคงที่อ่าเลขอะไรก็แล้วแต่สองตัวคูณกันเนี่ย และได้ k ซึ่ง k มีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ยนะ มันต้องเป็นบวกทั้งคู่กับลบทั้งคู่ มันก็เลยตกอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สาม แต่อีกประเด็นหนึ่งถ้าผมบอกว่า k น้อยกว่าศูนย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมจะโยเดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ วาดคร่าวๆไปก่อนปึ๊บ ปึ๊บ สังเกตว่ามันจะตกใน quadrant ที่สองกับ quadrant ที่สี่ เหตุผลเพราะว่า x คูณ y ตัวนี้ได้น้อยกว่าศูนย์ มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่ติดลบนั่นเอง หน้าตาจะสลับกันเลยนะ ส่วนในตัว k จะเป็นเท่าไหร่ มันเป็นแค่การบอกช่วงกว้างที่ห่างจาก จุดศูนย์ศูนย์แค่นั้นเอง โอเคนะ หลักการต่อไป เช่นยกตัวอย่าง ผมบอกว่าจงวาดกราฟนะ x y เท่ากับ สาม เอาง่ายๆเลย ไอ้ช่วงนี้จะกว้างแค่นั้นเอง จะกว้างแบบประมาณรูทสามคุณจะไปคิดก็ได้อยู่ นี่อย่างเงี้ย แค่นี้เอากราฟคร่าวๆก็พอ กับ x y เท่ากับหนึ่งอ่ะจะบีบแคบลงมาอีก โอเคนะ กราฟอะไร x y เท่ากับลบลบหนึ่งเอาง่ายๆปึ๊บ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ จะบีบแคบมาหน่อย เฉียดนะ มันไม่โดนสักที มันเหมือนกับว่ามันเฉียดมาก เป็นลิมิต ลู่เข้าใกล้ไปประมาณนี้ แค่นี้แหละ นี่คือกราฟหน้าตาคร่าวๆ ถ้าติดลบมันจะตก quadrant ที่สองกับสี่ ถ้าเป็นบวกมันจะตก quadrant ที่หนึ่งกับสาม แต่บางครั้งจะมีประยุกต์ในการเลื่อนแกนด้วยเช่นกัน ถ้าเลื่อนแกน หน้าตาของคุณจะเป็นอย่างนี้เลย การเลื่อนแกนทางขนาน ก็จะเป็น x prime y prime เท่ากับเท่าไหร่ k ก็คือ x ลบ h y ลบ k เนี่ยเท่ากับ k แค่นั้นเอง มันก็แค่เปลี่ยนพิกัดจุดใหม่ แล้วคุณก็ไปสร้างเอาดิ สมมติว่านี่คือ x y ปกติ และจุดนี้เป็นจุดเกิดใหม่ที่คุณอยากได้คือ h k อย่างเงี้ย นี่ กราฟก็แล้วแต่ถ้าสมมติผมบอกว่า k มากกว่าศูนย์กราฟคุณก็จะหน้าตาอย่างนี้ แค่นี้แหละ แค่ย้ายมา เดี๋ยวดูตัวอย่างนะ สมมติ สมมุติว่าผมกำหนดเอ่อสมการจงวาดกราฟ x ลบหนึ่งกับ y บวกสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งเอาง่ายๆปึ๊บถามว่า เอช เค คืออะไร เอช เค คุณเห็นแล้ว นี่คือจุดเกิดใหม่ คือหนึ่งกับลบสองคุณก็วาดรูปปกติไปก่อนเออ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสองอย่างเงี้ยสร้างแกนขึ้นมานี่แกน x y ปกตินะ ต่อไปคุณสร้างแกนขึ้นมานี่คือ เอช เค ของคุณตรงนี้ นั่นคือจุดหนึ่งลบสองแล้วกราฟมันเป็นหนึ่งมันเป็นบวกเนาะคุณก็วาดเข้าไปลู่เข้าใกล้แกนใหม่ขึ้นมาปุ๊บเสร็จละ นี่คือกราฟคร่าวๆแต่บางครั้งมันอาจจะไม่จัดรูปมาให้เราแบบนี้เราต้องจัดเองอ่าเดี๋ยวดูสมการต่อไปบางครั้งเขาไม่จัดรูปมาให้นะ นี่คือผมจะให้นะวาดกราฟเช่น xy บวก สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้าหน้าตาเป็นอย่างนี้คุณต้องจัดรูปเองโอเคหลักการอย่าไปตกใจมันผมดึงสามออกเนี่ยแยกชุดปุ๊บเออผมดึง x ออกเหลือ y บวกสามลบอะไร สอง วาย เท่ากับห้าประเด็นคือเฮ้ยแล้วจะดึงออกยังไงอีกวะน่ะคุณจะต้องบวกหกเข้าไปทั้งสองข้างจะรู้ไหมเนี่ยต้องลบหกสิผมต้องบอกลบหกเพราะอะไรสังเกตว่าผมอยากจะดึงไอ้ y บวกสามออกเนี่ยอ่าเดี๋ยวคุณดูนะ y บวกสามลบ สอง วาย แล้วก็อะไรผมลบหกเข้าไปทั้งสองข้างเพื่อดู x วงเล็บ y บวกสามผมดึงลบสองออกอ่าเจอละ เนี่ยเหมือนแล้วเห็นนะ อันนี้เหลือลบหนึ่ง เห็นนะผมดึงลบสองออกปุ๊บจะเป็น y บวกสามข้างใน และสังเกตว่าสองพจน์นี้มี y บวกสามคุณดึง y บวกสามออกไปข้างหน้าเหมือนกัน x ลบสองเนี่ยเท่ากับลบหนึ่ง จัดรูปหน่อย เอช เค เจอแล้วเนี่ย x ลบสอง y บวกสามเท่ากับลบหนึ่ง หน้าตากราฟคุณเป็นยังไงเสร็จแล้ว เอช เค คุณรู้จักมันแล้วล่ะ x ลบ h y ลบ k เอช เค ก็จะเป็นสองกับ ลบสามไอ้ตัวนี้เป็นลบหนึ่งมันต้องตกควอดแรนต์สองกับสี่นะวาดรูปคร่าวๆ เดี๋ยวนะสองกับลบสามนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ผมวาดแกน x prime y prime ก่อน นี่แกน x อันนี้แกน y หน้าตาจุดสองลบสามอยู่นี่ แล้วคุณก็ต้องอยู่ในควอดแรนต์ที่สองซีกนี่นะเพราะว่ามันเป็นติดลบ ถ้าคุณอยากได้จุดตัดแกน x แกน y ไปหาเอานะ อ่าถ้าผมหานะสมมติผมหาแล้วกันมันตัดฝั่งนี้อ่าไอ้ข้างนี้ไม่ต้องหาผมทำเลย ปึ๊บแต่ข้างนี้อยากจะหาถ้าคุณลองดูดิถ้า x เป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้นน่ะ เออผมให้นี่เลยดูง่ายๆเลยปั๊บ y เป็นไร ห้าส่วนสองก็คือ สองจุดห้า เป็นติดลบ สองจุดห้า หนึ่ง สอง อยู่นี่ ตัดที่นี่ หนึ่ง สองจุดห้า อยู่นี่ กับถ้า y เป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้น x จะเป็นห้าส่วนสาม ห้าส่วนสามนั่นหนึ่งหน่อยๆประมาณนี้ ตัดนะ นี่คือรูปมัน อันนี้คุณต้องลู่เข้าใกล้เส้นกำกับนะไอ้ตัวนี้จะกลายเป็นเส้นกำกับใหม่ขึ้นมา และที่สำคัญมันผ่านตัวนี้คุณไปหานะศูนย์กับลบห้าส่วนสอง ส่วน x จะเป็นอะไร เอ่อห้าส่วนสามกับศูนย์นี่คือจุดผ่านศูนย์ ห้าส่วนสองอยู่นี่ ห้าส่วนสามกับศูนย์อยู่นี่ เสร็จละกราฟคร่าวๆของไฮเพอร์โบลามุมฉาก